ในวันที่ทั้งโลกพบเจอกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดผลกระทบและวิกฤตต่างๆ แน่นอนว่าประเทศไทยก็มิอาจหลีกเลี่ยงจากวิกฤตดังกล่าวด้วยเช่นกัน โควิด สิบเก้า นอกจากทำลายสุขภาพของผู้ติดเชื้อแล้ว ก็ยังได้ทำลายชีวิตความเป็นอยู่ที่คุ้นเคยของเราไปในหลายมิติ หลังจากที่นักวิจัยค้นพบวัคซีนที่สามารถยับยั้งอันตรายถึงชีวิตอันเกิดจากโควิด สิบเก้า ได้ในระดับหนึ่ง จึงได้เริ่มฉีดเข้าสู่มนุษย์ เพื่อยับยั้งการระบาด เพื่อหยุดวิกฤตนี้ รัฐบาลไทยจึงได้ประกาศให้การฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติ ถึงเวลาแล้วที่จิตอาสาจากทั่วฟ้าเมืองไทยจะได้ออกมาแสดงพลังให้คนบนฟ้าได้เห็นว่าเมื่อเกิดวิกฤตกับชาติไทยของเรา เราจะร่วมมือกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ไม่ปล่อยให้คุณหมอและพยาบาลต่อสู้อยู่เพียงลำพัง เพราะการฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดในเวลาที่สั้นที่สุดจำเป็นต้องใช้กำลังแรงงานและเวลาจำนวนมาก ไม่ว่าจะฉีดให้ใคร สิ่งนั้นย่อมดีกับพวกเราทุกคน วิกฤตนี้ยังอีกยาวไกล การต่อสู้กับไวรัสตัวนี้ทำได้เพียงวิธีเดียว คือการฉีดวัคซีนให้ทุกคน เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ทั่วทั้งประเทศ จิตอาสาคือผู้ที่มีจิตใจที่เป็นผู้ให้ เช่น ให้สิ่งของ ให้เงิน ให้ความช่วยเหลือด้วยกำลังแรงกายแรงสมอง ซึ่งเป็นการเสียสละสิ่งที่ตนมี แม้กระทั่งเวลา เพื่อเผื่อแผ่ให้กับส่วนรวม หากท่านพร้อมจะสละสิ่งใด เริ่มลงมือทำตอนนี้ได้เลย ไปที่จุดฉีดวัคซีน เพื่อค้นหาสิ่งที่ท่านทำได้ ไปช่วยคุณหมอกันนะคะ